<laughs> นะฮะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์งานตัวเองนิดหนึ่งครับพี่น้องลาดกระบังนะครับพรุ่งนี้ รวมพลลาดกระบังต้านกบฏครับเวทีประชาชนลาดกระบังนะฮะเริ่มตั้งแต่ 5 โมงเย็นครับพี่น้องที่อยู่ตรงนี้ไม่จำเป็นไม่เป็นไรครับไม่ต้องไปครับเพราะว่าผมจะรวมมวลชนของผมลาดกระบังมินบุรีหนองจอกและก็บางนานะฮะประเวศ และก็อีกส่วนคือบางพีเนี่ยมารวมกันตรงนั้นและประกาศว่าตรงนี้เป็นที่รวมพลของคนลาดกระบังและพื้นที่ใกล้เคียงเมื่อเกิดวิกฤตวันที่ 20 ให้มารวมกันตรงนั้นแล้วเดินขับเคลื่อนมาที่นี่รวมกับภาคีเมื่อถึงเวลาต้องใช้มวลมหาประชาชนเราขับเคลื่อนไปด้วยกันพี่น้อง นะฮะคือเป็นสัญญาณส่งไปเลยครับพี่น้องลาดกระบังที่ฟัง 103.9 อยู่ฮะขอให้ออกมารวมกันในวันพรุ่งนี้และประกาศศักยบันร่วมกันว่าเราจะต่อสู้กบฏทุกรูปแบบครับ นะฮะเดี๋ยวต่อไปครับพี่น้องครับเจอกับ หมัดเด็ดอีกหนึ่งบัตรครับคุณจอมยุทธเมืองธัญญาครับพี่น้องครับ ตบมือให้ท่านดังกันนี่อีกหน่อยครับ
ขอบคุณครับนะครับ สวัสดีครับนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผู้รักประชาธิปไตยนะฮะและพ่อแม่พี่น้องคนดีที่นี่ทุกๆคนและอยู่ทางบ้านครับ นะผมจอมยุทธเมืองธัญญะ อยู่สถานีวิทยุเรือนไทย 105.25 และ Rescue Radio 96.35 นะครับวันนี้นะฮะก็มาทักทายท่านผู้ฟังและพี่น้องที่อยู่ที่นี่และอยู่ทางบ้านและทั่วโลก เพราะว่านะฮะ ที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้นะฮะบอกว่าพี่น้องเราที่อยู่ที่นี่ เป็นคนดีของประเทศ เพราะว่านะไอ้พวกที่มันอยู่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย นะฮะสสหญิงคนหนึ่งของพรรคประชาธิปัตย์ มันบอกว่ามันคือคนเลวที่นั่นคนเลวใช่ไหมครับ นั่นแหละฮะคือที่รวมคนเลว เพราะอะไรล่ะครับ สิ่งเหล่านั้นฮะที่คนเลวเหล่านั้นพูดแต่ละเรื่อง แต่ละคำ สำลอกออกมานี่นะฮะ จากหน้ามือเป็นหลังเท้า ไม่ได้มีข้อเท็จจริงอะไรเลย นะครับโดยเฉพาะ นะครับไอหัวหน้าม็อบจรกา สุเทพเทือกสุบรรณ นะฮะ ไม่รู้ยกระดับกี่ยกแล้วนะครับ เมื่อไหร่นะครับ มันจะเลิกยกสักที เพราะว่าก่อนหน้านี้นะฮะมันยกแต่เมียชาวบ้าน แต่เที่ยวนี้นะมันบอกว่าจะยกระดับอีกแล้วเมื่อวานนี้ แล้วจำได้ไหมครับนะว่า ไอ้คนนี้เนี่ยฮะมันพูดบอกว่าตั้งแต่ในชีวิตการเมืองของมันเนี่ย ไม่เคยมีการทุจริตคอร์รัปชันเลยอย่างนี้มันพูดจริงหรือเท็จครับ พูดเท็จเพราะว่าพวกมันบอกว่ามันเป็นคนเลวอยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย นะฮะสำหรับผมนะฮะเมื่อตอนหัวค่ำนี้นะคุณเล็กบ้านดอน ก็พูดถึงเรื่องสื่อ นะครับไม่ว่าทีวีวิทยุหรือว่าสื่อกระแสหลัก นะครับวันนี้นะฮะผมก็อยากจะมาเล่าหรือว่ามาพูดเรื่อง สื่อในสังคมออนไลน์บ้าง หรือว่าสื่ออินเทอร์เน็ตนั่นแหละ นะฮะโดยเฉพาะเมื่อวานนี้นะฮะไอเทพมันยกระดับ4มาตรการอะไรของมัน นะครับแล้วล่าสุดเห็นไหมครับฮะวันนี้ ไอ้พวกผู้ชุมนุมฮะคพท.มันก็บอกว่าจะเอาธงนี่นะฮะ ตามที่ไอ้เทพมันบอกว่าให้คนทั่วประเทศ ไปติดธง ไอ้พวกคพท.มันก็ทำเลยครับ มันก็ระดมคนนี่นะฮะไปติดธงที่ นะฮะแถวแถวรอบทำเนียบ แต่สื่อต่างๆนะฮะเห็นไหมครับว่า ในสังคมออนไลน์เนี่ยนะฮะมันก็หาว่าพวกนี้เนี่ยฮะทำถูกต้อง แต่เราดูสิครับแล้วว่า มันทำถูกต้องอะไรฮะในเมื่อมันเอานะฮะไม้ด้ามธงเนี่ยไล่ตีเจ้าหน้าที่ตำรวจ เห็นไหมครับแต่ว่าสื่อกระแสหลักนะฮะมันไม่ลง แต่ในสังคมออนไลน์เนี่ยนะฮะมีรูปออกมา เพราะอะไรล่ะครับท่านผู้ฟังครับพี่น้องครับ ไอ้คนเหล่านี้นะฮะมันได้ใจ มันย่ามใจนะฮะโดยเฉพาะนะฮะที่คนโกติพูด บอกว่ามีพนักงานการไฟฟ้าคนหนึ่ง ที่เป็นนักรบนะฮะที่มันอ้างว่านักรบสีตะนาวอะไรของมันนั่นแหละ มันบอกว่าถ้าเจอตำรวจแล้วจะยิงตำรวจ มันย่ามใจเพราะอะไรล่ะครับท่านผู้ฟังครับพี่น้องครับ เพราะก่อนหน้านี้ นะฮะในสังคมออนไลน์ เห็นไหมครับว่าไอ้พวกกลุ่มนี้แหละครับกลุ่มอันธพาลเหล่านี้แหละ ที่ไปลุมกระทืบตำรวจ นะฮะได้รับบาดเจ็บจนกระทั่งปัจจุบันนี้ยังไม่ออกจากโรงพยาบาล เจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกว่านะฮะ มีรูปถ่าย เห็นหมดหน้าตาเป็นยังไง3 คน 3 ตัว นะไปขอหมายศาล2 ครั้งครับ ครั้งแรกศาลบอกว่าอะไรรู้ไหมไม่อนุมัติให้จับ ศาลบอกว่า คปท.อาชีวะกลุ่มนั้นนะฮะไม่รู้ว่าคนที่ลุมกระทืบนะฮะเป็นตำรวจและไม่ได้แต่งเครื่องแบบเลยต้องกระทืบก่อน ไม่ออกหมายจับ นี่แหละครับศาลท่านบอกว่าอย่างนี้ นี่แหละครับศาลเมืองไทย คนเหล่านี้เลยได้ใจไงฮะ พอครั้งที่สอง เจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะก็ไปขอหมายศาลอีก เพราะครั้งแรกนะฮะ ศาลท่านบอกว่า ไม่รู้ว่าคนที่ลุมกระทืบ จนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะไม่ได้แต่งเครื่องแบบอ้าว พนักท่านศาล แสดงว่าคนเหล่านี้นะฮะสามารถที่จะลุมกระทืบใครก็ได้ใช่ไหม ถ้าไม่พอใจใครเห็นใครเดินตามถนนนี่ฮะลุมกระทืบใครก็ได้ใช่ไหมเพราะเขาไม่ได้แต่งตำรวจ นี่ครับคือศาลเมืองไทย ส่วนครั้งที่สอง นะฮะพนักท่านศาลก็ดีเหลือเกิน บอกว่าอะไรรู้ไหม บอกว่าเรื่องนี้นะครับไม่อนุมัติให้จับ3 คน เพราะว่าไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับการเมือง เป็นยังไงล่ะครับศาลเมืองไทย แม้ท่านช่างยุติธรรมดีจริงๆเนาะ เป็นยังไงล่ะครับถ้าหากว่าพวกเราอยู่ตรงนี้นะฮะลองไปทำร้ายใครดูสิ โอ้โห นะฮะไม่ต้องไปขอหมายศาลถึง2 ครั้งหรอก แค่ครึ่งครั้งนะฮะ ตำรวจไปยังไม่ถึงศาลเลยนะศาลรีบอนุมัติแล้ว ถ้าเป็นพวกเรา นี่แหละครับนะฮะคนเหล่านั้นนะฮะถึงได้ย่ามใจไงฮะถึงกล้าประกาศบอกว่า ถ้าเจอตำรวจนะให้ยิงได้เลย นี่แหละฮะคนที่มึงบอกว่าเป็นการชุมนุมอย่างสงบ ตามระบอบรัฐธรรมนูญ นะฮะนี่คือข่าวในสังคมออนไลน์นี่นะฮะ ลองคิดดูดิฮะมันเยอะแยะ แต่ไม่สามารถที่จะนะฮะมันไม่ยอมออกมาทางสื่อ กระแสหลัก แล้วเมื่อเย็นก็เหมือนกันนะฮะ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะไปนั่งกินก๋วยจั๊บอยู่ข้างเวที นะฮะ ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะก็โดนอีก2 ราย เป็นยังไงล่ะครับนี่แหละฮะที่บอกว่า ชุมนุมโดยการสงบ นี่แหละครับที่บอกว่าชุมนุมปราศจากอาวุธ นะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะเราก็จะเห็นว่าไอ้พวกคนเลวเหล่านี้นะฮะมีหน้าที่อย่างเดียว นะฮะใครไปขัดขวางมันนี่นะฮะ มันจะโดนแบบนี้ เพราะมันรู้ว่ามันมีเส้นใหญ่ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเห็นไหมครับว่า นะฮะคุณพญาไม้ แสดงความคิดเห็นใน Facebook เลยบอกว่าถ้าใครรู้ว่า คนที่อยู่เบื้องหลังของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะว่าเป็นใครแล้วจะหนาว เป็นยังไงล่ะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะเราไม่ต้องไปสื่อต่อ นะครับนี่ก็เหมือนกันนะฮะและสุดท้ายนะครับในสังคมออนไลน์ นะครับอุ๊งอิ๊ง ลูกคนสุดท้องของท่านพันตำรวจโทดร.ทักษิณ เดินทางไปอังกฤษไปทำธุรกิจ ไป4 คน ก่อนหน้านั้นมันก็บอกว่านะฮะอุ๊งอิ๊งนะฮะเตรียมแพ็คกระเป๋า8 ใบ เพื่อลี้ภัยว่าอย่างนั้นดูมันดิฮะ ครับ นี่นะฮะถึงบอกว่าคนเหล่านี้นะฮะมันพูดโกหกหน้ามือเป็นหลังมือจากหน้าเท้าเป็นหลังตีนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับนะฮะก็เพียงแต่ว่าเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในสังคมออนไลน์นะฮะมาเล่าสู่ให้ฟังนะครับถ้ามีโอกาสนะฮะก็จะมาเล่านะฮะเอามาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับรู้เรื่อยๆสำหรับวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณเท่านี้ครับ